วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่า 8 ปีนะครับเพื่อนๆ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เจน้ำการค้าเพื่อนๆ เติมเร็ว เติมไว โอนเข้าบัญชีบริษัท หายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ 30% นะเพื่อนๆ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยน EXP Hero นะครับแต่ครั้งนี้นะเพื่อนๆสามารถแลกเปลี่ยนดาวได้ด้วยนะครับอย่างเด็ดนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าทำไมเพื่อนๆถึงจะสามารถเปลี่ยนได้นั่นเอง สิ่งหนึ่งเลยนะครับเพื่อนๆคือเพื่อนๆจะต้องอยู่ในส่วนของซีซั่น3สัปดาห์ที่2ก่อนนะเพื่อนๆในสัปดาห์ที่2วันที่1เลย นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยน EXP Hero ได้นั่นเองนะครับมันจะเหมือนกับซีซั่น1และซีซั่น2แต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่สามารถแลกเปลี่ยนดาวได้ด้วยสิ่งที่เพื่อนๆรอคอยเลย นะครับวิธีการใช้งานง่ายนิดเดียวเลยคือเลือกตรงซีซั่น3นะครับเลื่อนมาตรงข้างล่าง เปลี่ยน EXP Hero นั่นเองนะครับอย่างแจ่มนะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะบอกแบบนี้อีกนิดนึงเพื่อนๆคือขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับก็เวลาที่เพื่อนๆกดเลือกนะครับจะสังเกตเห็นว่าเฮ้ยทำไมฮีโร่ที่ให้เปลี่ยนมันน้อยจังนะครับวิธีการที่1เลยคือ เพื่อนๆจะต้องเอาทัพทั้งหมดเนี่ยกลับบ้านก่อนนั่นเองนะครับถ้าทัพอยู่ข้างนอกจะไม่สามารถแลกเปลี่ยนอะไรได้ทั้งสิ้นเลยนะครับตัวเนี้ย มีเพื่อนๆสงสัยกันหลายคนนะครับเฮ้ยทำไมผมเปลี่ยนไม่ได้ไม่มีตัวให้เปลี่ยนนะครับง่ายๆเลยคือเอาทัพกลับบ้านก่อน เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับคำอธิบายนะเพื่อนๆวิธีการเปลี่ยนนะครับเอาง่ายๆเลยคือ เปลี่ยนทั้ง EXP Hero นะครับเลเวลของ Hero นั่นแหละแล้วก็ดาวทั้งหมดด้วยนั่นเองอย่างแจ๋วเลยนะครับเนี่ย มันจะเปลี่ยนทั้งดาวด้วยแล้วก็เปลี่ยน EXP Hero ด้วยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับก็คืออาวุธเฉพาะนั่นเองถ้าสมมุติว่าตัวที่เพื่อนๆมีอาวุธเฉพาะอยู่เป็นเลเวล5ดาวถูกต้องไหมครับแต่ว่าสลับกันไปปุ๊บอาวุธเฉพาะนั้นจะโดน ปิดล็อกทันทีต้องอัพตัวนั้นให้ถึง5ดาวก่อนนะครับถึงจะปลดล็อกใหม่นั่นเอง โอเคก็หลักๆเลยประมาณนี้นะครับ ผมเตรียมการไว้เพื่อสิ่งนี้นี่แหละสิ่งที่ผมต้องการเปลี่ยนเลย นะครับ คือตัวนี้นั่นเอง ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ Violet ของผม เป็น 5 ดาวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็น UR ด้วย เพราะว่า ได้สิทธิพิเศษในซีซั่น2นะครับ สิ่งที่ผมต้องการจะเปลี่ยนนะครับ คือ ตัวนี้นั่นเอง นี่ อย่างแจ๋วเลยนะครับ คือ Violet กับเมอริสันของผม เพราะว่า ตอนเนี้ยผมรู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะต้องมีการ แลกดาวได้นั่นเองในซีซั่น3นะครับ ผมก็เลยยังไม่อัพในส่วนของฮีโร่ที่ผมไม่ค่อยได้เล่น นั่นก็คือทัพเครื่องบินผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยผมจะได้เล่นมันแล้วนะครับ ผมก็ได้โอกาสเลยไวโอเลตแลกกับมอริสันนะครับ จัดไป อันนี้คือคุ้มจัดๆเลยนะเพื่อนๆ ก่อนจะแลกนะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของหอเกียรติยศกันอีกนิดนึง เพราะว่าในหอเกียรติยศเนี่ยเจ้าไวโอเลตของผมเนี่ยมีการอัพในส่วนของหอเกียรติยศไว้บ้างแล้วนะครับ ก็ สามารถแลกได้ไม่ต้องกลัวนะเพื่อนๆ เพราะว่าดูจากคำอธิบายนะครับ เขาบอกอยู่แล้วนะครับว่ากำแพงแห่งชื่อเสียงเนี่ยยังคงอยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ย แต้มที่เราอัพไปสูงๆเนี่ยมันจะหายไปไหนนั่นเอง ดังนั้นก็จัดไปเลยนะครับ ขออนุญาตแลกเลยนะเพื่อนๆไวโอเลตแล้วก็ เมอริสัน แลกเปลี่ยน เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าอาวุธเฉพาะมีหรือเปล่า skill ฮีโร่มีไหม บอร์ดเกียรติยศมีหรือเปล่า เขาก็จะบอกเลยนะครับว่าบอร์ดเกียรติยศของไวโอเลต ค่าพลัง buff ต่างๆเนี่ยมันยังไม่หายนะเพื่อนๆ แต่ว่ายังไม่สามารถอัพมันได้จนกว่าเราจะทำให้ไวโอเลตเนี่ยกลับมา 5 ดาวอีกครั้งนั่นเองนะครับ ดังนั้นผมก็ จัดเลยแทนที่สำเร็จนะครับเมอริสันผมเป็น 5 ดาวเรียบร้อย สุดจัดเพื่อนๆ ไอ้นี้คือง่ายๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีทับ1ทับ2นะครับยังไม่มีทับ3ก็ใช้วิธีนี้ได้นะครับ เพื่อนๆที่ยังเล่นอยู่ในซีซั่น1ซีซั่น2หากรู้แล้วว่ามันมีวิธีการนี้นะครับ ก็สามารถวางแผนล่วงหน้าได้ แล้วอีกอันนึงที่ผมจะเปลี่ยน นะครับ ก็คือเจ้าเมสันสีทองเนี่ยแหละ เจ้าเมสันสีทองเนี่ยคือผมอ่ะจะเอาออกแล้วนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมจะเอาก็คือตัวนี้นี่ลูเซียสของผมนั่นเองที่ผมจะสลับ นะครับ แต่ว่ามันยังมีระยะเวลาอยู่อีก 40 วันให้ผมได้คิดนิดนึงนะครับ เพราะอะไร เพราะสิ่งที่ผมจะทำในต่อไปนะครับ คือเมสันตรงเนี้ยผมจะอัพมันให้ติดเลเวล 100 ก่อนเพื่อรับ buff โจมตีฮีโร่รถถังเพิ่มขึ้นนั่นเอง แล้วหลังจากนั้นผมก็จะไม่ใช้เมสันแล้ว หรืออีกอันนึงที่ผมคิดอยู่นะครับก็คือเจ้าสกาเลตเนี่ยแหละครับเพราะว่าในซีซั่น3เนี่ยเพื่อนๆสกาเลตจะสามารถเป็น UR สีทองได้ ก็ตอนเนี้ยของผมยังมีเวลาให้ตัดสินใจอีกทั้งหมดนะครับ40 วันด้วยกัน ถ้าสมมติว่าสกาเลตมันมาได้ทันช่วงทีนะครับผมก็จะใช้สกาเลตเนี่ยแหละ แต่ถ้าไม่ทันท่วงทีผมก็เอาเจ้าเมสันที่ว่า ตกกระป๋องไปแล้วนะครับ ซึ่งเมสันเนี่ยถือว่าเป็นตัวเก่งในซีซั่น1ซีซั่น2นะเพื่อนๆ ยังพอใช้งานได้ เพราะว่าตัวเมสันเนี่ยซีซั่น1ยังพอแบบ ตีบอสแข็งแรงอยู่นะครับ แต่ว่าพอมาซีซั่น3ปุ๊บซีซั่น2ซีซั่น3ไปปลายเนี่ย เริ่มเมสันเริ่มไม่มีคนใช้กันแล้วนะครับ เขาใช้ตัว UR กันทั้งหมดแล้วนะครับ UR แบบ OG นะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่า UR ที่โดนเปลี่ยนมาจากสีม่วงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยน EXP Hero และดาวด้วยในซีซั่น3 แล้วสำหรับการคืนเหรียญ skill นะครับเพื่อนๆ เราจะทำอย่างไรได้บ้าง มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเอาตัวเลเวล ยกตัวอย่างนะครับ ตัวสวิปทีเด็ดของผมมาแลกกับลูเซียสนะครับ ซึ่ง ถ้าผมแลกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้คือ พอเวลาสวิปผมลดเหลือ 3 ดาวนะครับ เหรียญ skill ทั้งหมดนะครับ เขาก็จะคืนมาให้นั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ เรายังไม่ต้องกดนะเพื่อนๆ ถ้ากดไปนี่งานเข้าเลย นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าสมมติว่าเป็นดาวเดียวกันล่ะ เช่นเอาสวิปกับ ไอ้นี่ละกันสวิปกับมาเชลนะครับ ตัวเก่งกับตัวกลางๆของผม ดังนั้นจึงไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ทุกอย่างเท่ากันก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ นะครับ ก็เคลียร์นะครับ ถ้าเกิดเลเวลเท่ากันทุกอย่างเท่ากันไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้ ลอง สวิปกับ ดาวที่มีน้อยลงหน่อย เช่น ตัวนี้ ตาลุงนะครับ ก็แลกเปลี่ยน นะครับ ดังนั้น skill ฮีโร่ต่างๆนะครับ เขาก็จะไม่สลับไม่คืนนะครับ ก็เท่ากับว่าจะแลกเปลี่ยนเฉพาะในส่วนของ EXP level เท่านั้น ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆไขข้อข้องใจไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นก็แนะนำว่า ให้เตรียมไว้ละกันสำหรับที่เพื่อนๆอยากจะใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในซีซั่น1ซีซั่น2เนี่ย ตอนที่เล่น VS 3x3 เนี่ยจะแข่งขันได้ยากนะครับ เพราะว่าเราจะมีแค่ 2 ทีมนะครับ อย่างของผมนะเพื่อนๆ เพราะว่าผมไม่ได้อัพเครื่องบินเลยนั่นเอง ผมก็ ค่อยมาปั้นในซีซั่น3ละกัน เอางี้ดีกว่า เพื่อนๆก็สามารถเอาเป็นแนวทางได้นะครับ แล้วก็วางแผนในอนาคตได้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเปิดระบบ Super Thanks แล้วนะครับเพื่อนๆ อย่างไรก็ฝากให้กำลังใจผ่านทาง Super Thanks กันได้นะครับ ขอบคุณนะครับผม